เฮ้ยวัยรุ่นทุกคนเคยไหมที่รู้สึกว่าคำว่า ไม่สนใจ มันธรรมดาไปแล้ว อยากจะพูดให้มันเก๋กว่านี้ ดูอินเตอร์กว่านี้ แต่ไม่รู้จะใช้คำไหนดี คลิปนี้มีคำตอบ เพราะนี่คือช่อง Ma Let English ช่องที่จะเปลี่ยนภาษาอังกฤษยากๆ ให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆ และสนุกสุดๆ ที่จะช่วยให้ทุกคนพูดภาษาอังกฤษได้แบบมั่นใจ และวันนี้ครูเมย์ก็มีของเด็ดมาฝาก พร้อมจะไปตะลุยโลกคำศัพท์กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุย มาเริ่มกันที่คำแรกเลย คำนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว นั่นก็คือ disinterested คำนี้มันพิเศษตรงที่ไม่ได้แปลว่า ไม่สนใจแบบเราๆทั่วไปนะ มันมีความหมายว่า ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือเป็นกลาง เหมือนกับคนที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องนั้นๆ ไม่เอนเอียงไปทางไหนเลย เพราะฉะนั้น เวลาเราเห็นใครที่สามารถตัดสินเรื่องอะไรได้แบบเป็นกลาง ไม่เข้าข้างใคร ให้ใช้คำว่า disinterested นี่แหละ เจ๋งสุดๆ ไปเลย มาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่า ลองนึกภาพเวลาเราเห็นเพื่อนทะเลาะกัน แล้วเราต้องมาเป็นกรรมการตัดสินความ เราต้องทำตัวให้เป็นกลาง ไม่เข้าข้างใครเลยใช่ไหมล่ะ เราก็จะพูดได้ว่า As a judge, you must be disinterested. ในฐานะผู้พิพากษา คุณต้องเป็นกลางนะ หรือถ้าจะพูดถึงคนที่ยุติธรรมมากๆ เราก็ใช้ได้ว่า He is a disinterested observer. เขาเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ไม่เข้าข้างใครเลย เห็นไหมว่าคำนี้มันเจ๋งแค่ไหน ใช้ได้หลายสถานการณ์เลยนะ มาดูคำต่อไป คำนี้ตรงข้ามกับคำที่แล้วเลย นั่นคือ uninterested อ่านว่า uninterested คำนี้แหละที่แปลว่า ไม่สนใจ หรือไม่รู้สึกสนใจ แบบที่พวกเราใช้กันบ่อยๆ ในชีวิตประจำวัน ง่ายๆเลยคือไม่รู้สึกอยากรู้ อยากเห็น หรืออยากทำในสิ่งนั้นเลย ไม่ได้มีอารมณ์ร่วมอะไรด้วย ลองนึกถึงเวลาเรานั่งเรียนวิชาที่เราไม่ชอบสิ นั่นแหละคือ uninterested เลย ตัวอย่างประโยคคือ She was uninterested in his story. เธอไม่สนใจเรื่องราวของเขาเลย ก็คือเล่าไปเถอะ เธอไม่ฟัง ไม่ได้ใส่ใจเลย หรืออีกตัวอย่าง He seems completely uninterested in school. เขาดูเหมือนจะไม่สนใจการเรียนเลยก็คือไม่ใส่ใจ ไม่กระตือรือร้นในการเรียนเลยแม้แต่น้อย ง่ายใช่ไหมล่ะ แค่เติม un เข้าไป ความหมายก็เปลี่ยนทันทีเลย มาที่คำที่สาม คำนี้มีความหมายคล้ายๆกัน แต่ก็มีความแตกต่างนะ นั่นคือ indifferent อ่านว่า indifferent คำนี้แปลว่าไม่แยแส หรือไม่ใส่ใจ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือร้าย ก็ไม่มีผลกับความรู้สึกของเราเลย คือจะเกิดขึ้นก็ได้ ไม่เกิดขึ้นก็ได้ ไม่รู้สึกอะไรเลย จะเป็นยังไงก็ช่างมัน ประมาณนั้นเลย มาดูตัวอย่างกัน ถ้าเราพูดว่า He was indifferent to his wife's complaints. เขาไม่แยแสต่อคำบ่นของภรรยาเลย ก็คือภรรยาจะบ่นอะไรก็ไม่สนใจ ไม่รู้สึกอะไร ไม่สะทกสะท้าน หรือถ้ามีคนถามว่า Would you prefer coffee or tea? คุณอยากดื่มกาแฟหรือชา แล้วเราตอบว่า I'm indifferent. ฉันไม่ใส่ใจอะไรเลย จะดื่มอะไรก็ได้ คำนี้ใช้ได้เก๋ๆเลยนะ ต่อไปคือคำว่า detached อ่านว่า detached คำนี้จะมีความหมายว่าไม่ยึดติด หรือรู้สึกแยกตัวออกมา เหมือนเราถอดใจออกมาจากสถานการณ์นั้นแล้ว ไม่ได้รู้สึกมีส่วนร่วม หรือผูกพันทางอารมณ์อีกต่อไป เหมือนเราดูหนังที่เราไม่ได้อินด้วยเลย แค่ดูเฉยๆ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย นั่นแหละคือ detached ตัวอย่างประโยคก็เช่น The doctor remained detached while delivering the bad news. คุณหมอยังคงสงบและไม่แสดงอารมณ์ใด ๆ ขณะแจ้งข่าวร้าย ก็คือไม่ได้เศร้าไปกับคนไข้ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกดีใจ ทำหน้าที่อย่างมืออาชีพ หรือ He tried to stay detached from the conflict. เขาพยายามไม่ยึดติดกับความขัดแย้ง คือพยายามทำตัวให้เป็นคนนอก ไม่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งด้วย คำนี้ใช้ได้กับเรื่องที่จริงจังมากขึ้นนะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคน หวังว่าทุกคนจะได้คำศัพท์ใหม่ๆ ไปใช้กันแบบเก๋ๆ และได้รู้ความหมายที่แท้จริงของคำว่า disinterested กันแล้วนะ อย่าลืมเอาไปใช้กันในชีวิตประจำวันด้วยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Ma Let English ของเราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้อีก และที่สำคัญ ถ้าใครมีคำถามหรืออยากให้ครูเมย์มาสอนคำศัพท์อะไรอีก ก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะ ครูเมย์อ่านทุกคอมเมนต์เลย สำหรับวันนี้ครูเมย์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย